อยู่ท้องนาป่าเขาสวยสวยพระอาทิตย์กำลังขึ้นแดงๆนี่หมอกหมอก นี่นะครับต้นหนึ่ง ตะโกใต้ดิน เป็น แพแบแบเลย
บ้านเอง เที่ยวสอหา
มาดูกัน
ไกลไกล
ทำไม
ไม่เคย
ชุดที่เลี้ยวไม่คุด หลังจากไปทำการนั่งพักเหนื่อย มันต้องไปเอียงองศาหานะพี่น้องไม่ใช่
เมื่อหลายปี Korat Bonsai
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm ก็ยังอยู่ทุ่งนะครับพี่น้องชุดเดิมสภาเดิมเป็นคลิปต่อจากการขุดต้นกระทุ่ม มอมแมมเป็นหมาเลย <laughs> เสือนี่จากน้องจักรพัฒน์ เอฟ ซี จากสุพรรณเอามาให้ที่งานประกวดสุพรรณนะครับ ใส่ครั้งแรกเละเลยกางเกงของเฮียดอกรัก เสื้อชมรมบอนไซนน ตั้งตัวไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย เกิน <laughs> เย็นเยอะละอ่ะวันนี้คลิปนี้นะ พามาหานี่คุตะโกใต้ดิน ตัดเมื่อกี้นี่ที่ตะโกชุดนี้เป็นตะโกที่ผมแต่งเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ นู่นแหละรุ่นเก่าๆที่ทำคลิปเราต้นไหนที่ยังใช้ไม่ได้ผมก็จะตัดแต่งไว้ เป็นปกตินิสัยผมนะ อืม คราวนี้เดี๋ยวมาดูนี่มีสองต้นติดกัน ปีนี้จะจะคุดได้ไหมบางต้นมันก็ลืม ว่าที่ไม่คุดเนี่ยคืออะไรบางต้นอาจจะรากไม่มีบางต้นอาจจะ โคนกิ่วแต่บางทีมันก็ลืมนะแต่มันก็หาวนๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็ได้ทุก ทุกรอบอะพี่น้อง วันละสองต้นสามต้นเดี๋ยวมาดู นี่นะครับต้นหนึ่ง ต้นตะโกใต้ดิน เป็นแพแบแบเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมปีนี้ปีที่แล้วมัน จำไม่ได้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรผมถึงไม่ได้คุดไป จะตัดทดทิ้งไว้ล้อกิ่งหรือว่าจะไม่มีรากมันก็ลืมอ่ะคือมันก็หลายต้นเนาะตลอดหัวคะนาไปนู่นอ่ะ ผมก็ตัดแต่งทิ้งไว้มันก็มีทั้งใช้ได้ใช้ไม่ได้นี่นี่อีกต้นหนึ่งอ่ะมาเรียบนี่อุ้ยดูเสียมเถอะพี่น้องเลย นี่คือผลจากที่ไปคุดต้นกระทุ่มต้นแรกนะ ที่เละน่ะเนี่ยต้นเนี้ยก็เก่าดิ มีซากเห็นไหม เนี่ย เก่าๆมีซากแต่จำไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรที่ชุดที่แล้วไม่ไม่คุดไป จะเป็นเพราะไม่มีกิ่งหรือว่าจะเป็นเพราะ โคนกิ่วจำไม่ได้ คืออย่างที่บอกอ่ะคุดไว้เยอะไอ้ตัดแต่งไว้ตลอดหัวกนาเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูการคุดต้นแรกต้นนู่นกันก่อนแล้วกัน ตะโกใต้ดิน จะใช้ได้ไหมจะฟาวไหม มาลุยต้นแรกกันก่อนเลยพี่น้อง พอแดดเริ่มมาแล้วนี่เจ็ดโมงเช้านะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงตามนิสัย ชิบจะได้เห็น ไม้ นี่ มันเป็นไม้แบแบอยู่กับดิน ผมก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นทำไมผมไม่คุด หรือรอยคุดแล้วก็ไม่รู้นะ แต่ดูร่องรอยก็ยังนะแต่เหมือนตัดแต่งเอาไว้อะ คือผมมาตัดเอาไว้แหละแต่ผมจำไม่ได้ว่าเพราะเหตุอะไรผมถึงไม่คุดไป แสดงว่าไม้ต้นนี้ยังไม่เคยคุดพี่น้อง แค่ตัดคุมไว้ฉะนั้นถ้ารอยคุดแล้วนะ ดินมันต้องนั่นกว่านี้ต้องแบบคุดแล้วออกพุบพุบพุบ นี่ดินแน่นแข็งเปี้ยเลยเนี่ยเป็นก้อนเลย เนี่ย แสดงว่าต้นนี้ยังไม่เคยคุดแต่ตัดเอาไว้ อือ อือออกมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยเนี่ยที่ต้องรีบมาคุดต้นกระทุ่มคลิปที่แล้วเนี่ย ถ้ารอดินแห้งด้วยความที่ดินเขตนี้มันเป็นดินเหนียว รอดินแห้งแล้วมันจะ มันจะ ออกมาเป็นก้อนแบบนี้แหละ แต่นี่มันหัวคะนาสูงมันแห้ง โอ้ยหามุมก่อน หรือจะคุดแล้วเนี่ยเพราะว่านิสัยผมนะ ถ้าคุดดูแล้วหรือจะคุดอะไรแล้วผมก็ชอบถม ถมไม่หัวคะนาคืนให้เขา พอคุดเสร็จปุ๊บได้ไม่ได้ก็ถม ใช้ได้ก็เอาใช้ไม่ได้ก็ถมไว้ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขอเวลาคุดเหมือนเดิมพี่น้อง มันคลิปยาวหลายมันเยอะเยอะ เริ่มรำคาญตัวเองเหมือนกันแหละ <laughs> ขืดขึ้นคอแล้วพี่น้องเลย ไม้ต้นนี้นะ ต้นจริงๆไม่ได้ใหญ่ดอกประมาณด้ามเสียม นี่ต้นมัน แต่มันแตกพุ่มใหญ่ แตกพุ่มประมาณหนึ่งฟุต เนี่ย ตอนนี้จะตัดทิ้งก็ยังไม่รู้จะตัดกิ่งไหนออกเพราะพุ่มใบมันแน่น เดี๋ยวลองมุดดูนี่โคนต้น ไม่เห็นไหม เห็นไหม โคนต้น แต่มันแต่อันนี้ไม่ใช่ด้านหน้าเด้อ อันนี้แค่ให้ดูเฉยๆ เนี่ย โคนมันไม่ได้ใหญ่หรอกพี่น้อง แต่ว่ามันพุ่มมันใหญ่ไง เราถ้าจะตัดก็ไม่รู้จะตัดตรงไหนออกก็เอาใหญ่ๆอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปพอยกออกจากดินแล้วเราค่อยไปคัดกิ่งแต่งตุ้มแต่งอะไรกัน เอาลุยต่อ ร้อน พอเป็นหมาหอบแดดเลย เจ็ดโมง ได้ครึ่งหลุมอยู่เลย ขาดแล้ว มาดูกัน ทำไม ชุดที่เลี้ยวไม่คุด เป็นเพราะอะไร มันก็เก่านะ เนี่ยตะโกใต้ดิน รากก็มีนะ นี่ราก รากฝอยแต่ทำไม รอบที่แล้วไม่คุดล่ะ อืมน่าสงสัย นี่พุ่ม นี่เป็นพุ่มเลย เป็นคนคู่พี่น้อง เหนื่อย <laughs> เอากล้องเขาขอจะล่มเถอะเนาะ ยังไม่มีเงินซื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเหนื่อยร้อนเดี๋ยว มาเข้าร่มก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยต้นกระทุ่มเก่าเดี๋ยว ร่มก็เป็นน้ำค้างเชะเอาไงดี โอ้ย นี่ เดี๋ยวมากลับหน้ากล้องก่อน <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับผม หลังจากไปทำการนั่งพักเหนื่อย นั่งพักเหนื่อย นี่ ได้มาแล้ว นั่งพักไปก็ตัดแต่งไปด้วยนี่ตะโกใต้ดินต้นที่ลงเหลือจากปีที่แล้ว ผมค้นพบสาเหตุแล้วว่าทำไมผมไม่คุดชุดที่แล้ว คือรอบที่แล้วมันมีต้นอื่นสวยกว่านี่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนนั้นมันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้ววันนี้ก็ เอ่อก็ตัดทิ้งไว้ก็กล้าว่าวันหลังจะมาคุดเราก็พอดีก็ไปทำงานอย่างอื่นแล้วก็ลืมเลยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปการคุดไม้อะไรอีกเลยเนี่ย จะเป็นออกสไตล์โคนคู่นะเป็นไม้ใต้ดินนะพี่น้อง อย่างที่เห็นต้นคลิปนะพอโผล่แค่ยอดเนี่ย แล้วผมก็มาตัดเป็น โคนคู่ ด้านนี้นี่รอยตัดเมื่อกี้นี่ คือมัน อันนี้ไม่มีกิ่งหรอกแต่ว่ามันเป็นรอยเก่างามๆผมก็เลยตัดมันบัง นี่ตุ้มก็ เล่าๆแต่ไม่ถึงก็แตกนะวางได้หิวได้ มันเล่ามันเล่าดินละแหงธรรมชาติของมันเองนะพี่น้องนะไม่ใช่เล่าเกิดจากการคุดนะเนี่ยถ้าเล่าถ้าเล่าคุดจะล่วงพลุแล้วเนี่ย รากฝอยก็มีแต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีโอกาสรอดสูงเนี่ยรากฝอยรากแขนงเส้นใหญ่ แล้วก็รากฝอย นี่โอ้เนี่ยมันจะแตกพอโชว์อย่างนี้แหละ <laughs> หมุน อยากโชว์ เพื่อความสบายใจเพื่อความมั่นใจของคนซื้อในด้านหน้า นี่มันต้องไปเอียงองศาหานะพี่น้องไม่ใช่มันแบอยู่อย่างนี้ก็ไปตั้งอย่างนี้นะ เวลาปลูกเราก็เอียงองศาหาหน้าไม้ที่มันดูสวยที่สุด นะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำมันก็จะเป็นออกสไตล์อย่างเงี้ย เราเราก็รอกิ่งมันฟูกิ่งฟูก็เข้าลวดกระจายกิ่งเดี๋ยวรีดใบไปรีดที่บ้านไปให้ลูกรีด ว่าตอนนี้เอาต้นที่สองต่อไปนู่น นี่ ทำไปต้นละคลิปต้นละคลิป เพราะว่า จะได้มีคลิปลง <laughs> ว้าแล้วมันเหนื่อยนะพี่น้อง มันต้องอาศัยพัก นี่ตอนนี้ได้สองต้นแหละกระทุ่มนะต้นหนึ่งก็ตะโกใต้ดินต้นหนึ่งเดี๋ยวไปเอาต้นที่สามก็คลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรละผมผมจะให้อยู่ที่สิบ สิบเอ็ดสิบสองนาทีเดี๋ยวนี้นะจะลดลดเราคือยาวหลายก็ เนาะ ตัดยาก <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ สวน Korat Bonsai Farm กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเอาต้นที่สามต่อสองต้นแล้ว สวัสดีครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ต้นที่สามนี่ ไม่มั่นใจนะว่า เหมือนเหมือนเหมือนจะเคยคุยแล้วมันโคนกิ่วเดี๋ยวไปลองดูกันในคลิปต่อไปเด้อ